น้องย้ำกันอีกรอบสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับว่า
นี่นะครับโอ้ที่ฝั่ง วัดพระสมุทรเจดีย์นะครับ
แผ่นทองในมือของท่านนั้นมีอยู่ด้วยกันสามแผ่น
มีนะครับไอ้ไข่ด้วยนะครับผม ไอ้ไข่มหาสมบัติวัดเจดีย์นะครับผมโอ้โหนี่
พี่น้องขึ้นติดที่
มีธูปมีเทียนด้วยไหม มีธูปไหม มีอะไรบางอย่างอยู่บนธูปด้วยนะครับ
พระพุทธเบื้องหน้า นะครับเช่นหนึ่งแผ่น แผ่นที่สองพี่น้องก็เข้าไปติดองค์พระภายในพระวิหารหลวงนั้นหนึ่งแผ่น
มาสักการะได้นะครับอยู่ฝั่งวัดพระสมุทรเจดีย์นะ
เหลืออีกคนละแผ่นพี่น้องเดินตรงไปที่องค์พระเจดีย์จ้ะ
นี่ก็ทำบุญนะครับผมกฐินนะ
นำแผ่นทองแผ่นที่สามขึ้นไปติดในพระเจดีย์ที่พี่น้อง
ติดแบงค์ติดแบงค์ได้ สำหรับด้านข้างนี้นะครับก็จะมีพิธีนะเสริมปีชงนะครับผมนักกษัตริย์นะครับ
ไปไหว้ไปกราบกัน หลายๆคนนะครับ
สกุลนะครับวันสกุลเป็นวันสกุลตายนะครับ
มีโอกาสแล้ว
ปัดเคราะห์นะครับ
ที่พระเจดีย์นั้นสามารถเดินเวียนทักขิณานุปทาน
แล้วก็เสริมนะครับความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับตรงด้านล่างนี้นะครับผม
หรือว่าเดินวนไปตามกาย
นะครับอันนี้ครับ
เพราะว่าหลายๆคนที่ผมเชื่อเหลือเกินว่า
มีที่บูชานะครับตามวันด้วยนะครับผม
มีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวในการทำงานเจดีย์การเคารพกราบไหว้
มีสีตามวันเลยนะตรงนี้ ตอนนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับเดินขึ้นไปยัง
นะสิ่งอันเป็นมงคลที่สูงที่สุดของเรานั้นทำได้
พระสมุทรเจดีย์นะครับโอ้ องค์พระสมุทรเจดีย์ของเรานั่นเองเย
แม้ว่าจะด้วยพระสิบนิ้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดของการทำเจดีย์คือการกราบไหว้
้ พี่บอกเลยนะผมนี่ไม่เคยขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
บูชาอย่างสูงสุดแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่จะได้เดินขึ้นองค์พระปฐมเจดีย์
ทำได้ทั้งเวียนให้ครบทั้งเก้ารอบ
เฮ้ย
นะ แต่ละรอบนั้นจริงๆก็ต้อง
ครั้งแรกเลยอ่ะ
คุณสวดบทที่ติปิโสพระพุทธสวาขาโต
โดยส่วนใหญ่นะครับผมประชาชนนะครับทั่วไปนะก็จะ
นะรอบที่สาม
เดินพนมมือนะครับสวดมนต์นะครับผมอธิษฐานจิตนะครับ
นะบูชาพระพระคุณพระสงฆ์พระคุณพระสงฆ์สุปฏิปันโน
ตั้งอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็เดินวน โดยรอบนะครับองค์พระ
ให้ครบสามรอบถือว่า
สมุทรเจดีย์นะครับ
ครบถ้วนบริบูรณ์
ส่วนใหญ่ก็จะเดินกันสามรอบนะครับ
ในวิชาน้องเขาเรียกว่าถวายเป็นพุทธบูชา
อันนี้เป็นศาลาทรงยุโรปนะครับ
นะครับแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ประวัติศาสตร์ของเรานะครับประเทศไทยของเรานะครับ
เป็นของจริงของแท้
มีเยอะมากเลยครับประวัติศาสตร์ของเราที่จังหวัดสมุทรปราการ
ที่ท่านสามารถรับรู้ได้ วันธรรมดาก็งั้นๆแหละ
อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่
บางทีก็ไม่มีเวลามาบ้าง
ริมแม่น้ำนะครับที่จัดงานของฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะครับอันนี้ช่วงกลางวันนะ
พอช่วงพระจัดงานพี่น้องเรียกว่ามาทีหนึ่งนอกจากจะได้มาไหว้มาบูชาพระไหว้พระจากสมุทรปราการ
มี ชิงช้าสวรรค์ด้วย นี่เลยครับองค์พระสมุทรเจดีย์ครับจังหวัดสมุทรปราการสวยมากเลยนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวพระสมุทรเจดีย์ แต่เป็นพี่น้องเราชาวไทยได้ทั้งประเทศ
ดูผู้คนนะเต็มเลยครับโอ้มาถ่ายรูปกันเต็มเลย
นะที่มีโอกาส ที่มีโอกาสและก็สามารถไหว้บูชาที่ฐานปิดทองพระ
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะเดินออกไปเที่ยวชมบรรยากาศด้านนอกงานแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรอบกันนะครับว่า
ซึ่งจะเป็นพระประธานในพระวิหารหลวง มีโอกาสไปกราบสักการะนมัสการขึ้นพระบรม
จะเป็นยังไงบ้างนะฝั่งพระสมุทรเจดีย์ มีช้อนปลาด้วยครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินออกไปนะครับ เที่ยวชมบรรยากาศนะครับสองฝั่งด้านข้างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวว่าอีกทีนะตอนนี้เราอยู่ฝั่งที่พระสมุทรเจดีย์นะครับ
พี่น้องปิดทองเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ
จะพาเดินชมนะครับบรรยากาศนะครับด้านข้างนะครับผม
ด้านข้างรองพระวิหารพี่น้องมีกองบุญของพระปิดทองเทมานะครับแม่น้ำคงคาไหลมาไม่ขาดสาย
รอบๆพื้นที่นะฝั่งพระสมุทรเจดีย์ตอนนี้นะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมตอนนี้เรากำลังมานั่งกินขนมจีนนะครับ
ไหลมาไม่ขาดระยะทิ้งไม่ไว้
สามสิบบาทเอง ครับตอนนี้ครับท้องเราอิ่มแล้วนะเราก็เดินเล่นได้แล้วโอ้โหนี่ดู มะพร้าวครับลูกใหญ่เลย ของขายนะครับตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ขนมนะครับข้าวโพดทอดนะครับโอ้โหขนมไข่ อันนี้นะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับของงานนะครับผมก็มีร้านอาหาร ก็มีหอยทอดมีร้านขายกับข้าวขนมจีนนะครับ ช่วงกลางวันร้านก็ยังไม่เปิดแบบแบบฟูนะหรือว่ายังไม่เปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ อันนี้ก็แต่ว่าก็เริ่มมีเปิดแล้ว หมาหมุนเครื่องเล่นอะไรบางอย่างก็เริ่มเปิดให้เล่นได้แล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะเพิ่งมานะครับตอนเที่ยง นะครับถ้าเกิดจะเข้าไปไหว้องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับที่เราเข้าไปไหว้นะต้องไปทางโน้นนะแล้วก็เดินเข้าไปทางซ้ายตอนนี้เราอยู่ทางด้าน ทางด้านขวาทางด้านขวานะทางด้านขวาของงาน ทางด้านขวาของเจดีย์นะครับนี่ครับ หมาหมุนหมาหมุน อันนี้ก็เป็น เอาลืมเฉยชิงช้าสวรรค์ อ่า มาดูหมาหมุนนะครับโอ้นี่มันบรรยากาศงานวัดชัดๆข้างๆก็มีชิงช้าสวรรค์หมุนมาด้วย ของกินของขายนะครับ ไม่แพ้ฝั่งปากน้ำเลยนะครับผมนี่มีตลอดเส้นทางเลยนะเกาลัดก็มีนะครับผม ขนมถ้วยก็มีนะครับ ขนมโบราณนะครับมีหมดเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหฝั่งนี้ก็มีของเยอะเหมือนกันนะเห็นไหมมีกะละแมด้วยไหม มีขนมนะครับของกินเยอะมากครับเกาลัดก็มี อากาศไม่ร้อนนะครับผม เพราะว่าฟ้ามันก็มืดๆนะครับไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ขนมโบราณนี่เยอะมากเลยนะครับเราสามารถที่จะหามาซื้อกินได้แถวนี้เลยนะเพราะว่ามีขายนะครับ ตลอดทั้งคืนนะครับตรงนี้อันนี้ประมาณเที่ยงนะนี่มีของขายเยอะมากเลยนะแบบนี้นะครับเราก็จะเดิน นะครับเพื่อไปขึ้นเรือข้ามฟากนะครับกลับไปฝั่งปากน้ำนะครับผม ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นเรือนะครับข้ามฟากนะครับจากฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะครับเพื่อจะเดินทางกลับไปที่ฝั่งตำบลปากน้ำนะครับผมหรือฝั่งศาลากลางจังหวัดนั่นเองนะครับเพื่อไปเที่ยวฝั่งนู้นก็ต่อนะครับครับผมตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะจ่ายเงินนะครับเพื่อที่จะลงเรือกันแล้ว เหมือนกันครับฝั่งนี้นะครับเวลาเปิดปิดนะครับแล้วก็ค่าเดินทางก็ห้าบาทห้าสิบนั่นเอง ผ่านเข้าไปแล้วครับเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะไปลงเรือกันแล้ว สถานที่ขึ้นลงเรือนะครับก็เป็นที่เดียวกันนะครับกับที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับผมเราก็กลับมาทางเดิมนะครับ เพื่อที่จะมาลงเรือนั่นเอง โอ้ตอนนี้ เรือกำลังรอเราอยู่พอดีนะครับผม ก็ตอนเดินขึ้นก็ระมัดระวังนะครับเพราะมันมีรูมีร่องนะครับเราขึ้นเรือก็ระวังด้วย ไปกันเลย อ่านะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนเรือแล้วนะครับผมกำลังจะเดินทางกลับไปที่ฝั่งปากน้ำนะครับตอนนี้นะครับเราก็รอนะครับ ผู้คนนะครับขึ้นเรือให้ครบนะครับ อ่านะครับผมตอนนี้นะครับคนก็เต็มเรือแล้วนะครับผมออกเดินทางได้แล้วตอนนี้เราออกจากท่าเทียบนะครับฝั่งพระสมุทรเจดีย์แล้วนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับผมตรงนี้นะครับประวัติศาสตร์มากมายนะครับเกิดขึ้นณจุดนี้นะครับที่ป้อมผีเสื้อสมุทรนะถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวนะครับผมก็ต้องเดินนะครับที่ผมบอกนะครับผมก็คือจะมีสะพานแขวนนะครับตรงนู้นนะสะพานแขวนนู้นนะแล้วก็เดินมานะครับจะมีสะพานปูนนะครับผม เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถึงที่ป้อมผีเสื้อสมุทรตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรือก็ได้ล่องออกมาจากท่าเทียบเรือนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ทางร่องน้ำนะครับผม ตรงนี้เราก็จะผ่านตรง ป้อมผีเสื้อสมุทรออกไปนะครับที่ร่องน้ำนะครับ นี่เป็นเรือขุดดินนะครับผม โอ้เห็นไหมครับผมเห็นหอชมเมืองไหมหอชมเมืองหอชมเมืองนะครับผมตรงนู้นหอชมเมืองนะตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งศาลากลางจังหวัดนะครับสมุทรปราการนะครับตรงนี้จะเป็นฝั่งศาลากลางจังหวัดนะครับผม คืนนี้จะสวยมากนะตอนนี้มีเรือใหญ่ครับกำลังวิ่งผ่านมานะสีฟ้าๆเห็นไหม โอ้เรือใหญ่กำลังวิ่งมาแล้ว อ่าตอนนี้นะครับเราก็รอให้เรือบรรทุกสินค้านะครับลำใหญ่นะครับแล่นผ่านไปก่อนนะครับผมแล้วเราถึงจะแล่นได้ตามปกตินะครับผม ตอนนี้เรือใหญ่กำลังแล่นผ่านเราไปแล้ว โอ้นี่ครับบรรยากาศ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมที่จะไหลลงสู่อ่าวไทยนะครับผม น้ำทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะไหลมาทางนี้นะครับ ตอนนี้นะเรือใหญ่นะครับก็ กำลังแล่นผ่านเราไปแล้วนะครับ เราก็จะ แล่นเข้าเทียบท่าได้ อ่าครับนี่เรามาชมครับ เรือโป๊ะนะครับผมเนี่ยเป็นเรือโป๊ะบรรทุกสินค้านะครับกำลังแล่นขึ้นไปนะฮะ อ่านะครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าเทียบเรือ นะครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ข้ามฟากนะครับ มาที่ตำบลปากน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาเที่ยวเดินชมนะครับ ฝั่งปากน้ำนะครับกันต่อ เป็นไงกันบ้างครับผมอ่าวันนี้นะครับ เราพาแบบ exclusive เลยนะครับผมนั่งเรือข้ามฟากนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่กว้างใหญ่นะครับผมเพื่อไปเยี่ยมชมนะครับ ไปเที่ยวงานนะครับนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับผมถ้ามาเที่ยวงานเจดีย์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปแวะสักการะองค์พระสมุทรเจดีย์ด้วยนะครับผมค่าเรือข้ามฟากก็ ไม่แพงเลยนะครับ แค่ห้าบาทห้าสิบสตางค์เอง สุดท้ายนี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะ ส่วนถ้าถ้าเพื่อนๆท่านใดครับมีคำถามนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผมตอบทุกคำถามด้วยตัวผมเองนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ